ตอนนี้เวลาบ่ายโมง 30 นาที เพิ่งต่อสายแผงเสร็จ ก็คือแผง เป็นแผง 410 วัตต์ แบบ mono half cell แล้วก็หลังใส ของไรเซน ซูม การต่อคือต่อแบบ อนุกรม 2 แผ่น แล้วขนานกันเป็น 2 ชุด แล้วก็ต่อเพิ่มก็คือเพิ่มทางเดินไฟก็คือขนานก่อน เอาแผงที่ 1 กับแผงที่ 3 ขนานกัน แผงที่ 2 กับแผงที่ 4 ขนานกัน แล้วก็อนุกรมคืออนุกรมระหว่างแผงที่ 1 กับแผงที่ 2 แผงที่ 2 เอ้ย แผงที่ 3 กับแผงที่ 4 อนุกรมกัน เป็น 2 ชุด ก็คือปั๊มเป็นปั๊มระบบ 48 โวลต์ ปั๊มเป็น 600 วัตต์ 48 โวลต์ ท่อออก 1.5 นิ้ว ตอนนี้ทดลองใส่ 4 แผงในการสูบเลย ในเวลาบ่ายโมง แดดกะเต็มที่ แผงยังบ่ทันได้ทำความสะอาดปานใด เพิ่งเอาขึ้นแล้ว แล้วก็ต่อสายแล้ว เดี๋ยวนี้คือใส่ 4 แผงเลย ดวงอาทิตย์กะจ้าเต็มที่ เดี๋ยวไปเบิ่งปั๊มว่ามันทำงานอยู่จักรอบ ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ 3,900 รอบ 12.3 แอมป์ 968 วัตต์ 78.9 โวลต์ โวลต์ทำงาน อันนี้คือตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ส่ำนี้ 4,000 รอบ ซึ่งปั๊มเป็นปั๊ม 600 วัตต์ ระบบ 48 โวลต์ แต่ว่าตอนนี้ทำงานอยู่ 950 วัตต์ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำที่ออก บ่อเป็นบ่อ 5 นิ้ว ปากขนาด 5 นิ้ว ความลึกอยู่ที่ 27 เมตร หย่อนลงไปอยู่ที่ 26 เมตร รวมตัวปั๊ม หย่อนท่อลงไป 26 เมตร รวมตัวปั๊ม เพราะว่าหย่อนลงไปถึงก้นบ่อเลย ตัวปั๊มนี่ถึงก้นบ่อเลย แล้วก็ดึงท่อขึ้นมา ตัดออกเมตรหนึ่ง ก็เลยเป็นหย่อนลงไป 26 เมตร เพราะว่าบ่อ 27 เมตร ก็คือเว้นไว้เมตรหนึ่ง ท่อที่ขึ้นมาเป็นท่อ 1.5 นิ้วขึ้นมาเลย จากตัวปั๊มขึ้นมา 1.5 นิ้ว มางอเข้าสามทาง แล้วก็มีท่อกระบอกลม หม่องหลบอากาศ แล้วก็ต่อลงไป ลงสามทาง แล้วก็ ฝั่งนี้มาลดเป็นนิ้วหนึ่งเพื่อขึ้นไปใช้ภายในบ้าน แล้วก็ฝั่งนี้ออกเป็นนิ้วครึ่ง มีวาล์วนิ้วครึ่งไว้ ต่อไปใช้ตามความต้องการ อาจสิใส่หญ้าหรือใส่สวนก็แล้วแต่ ตอนนี้ก็เปิดไปอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งปลายทาง นี่เป็นปลายทางที่น้ำไหลอยู่ตอนนี้ ซึ่งเป็นท่อนิ้วครึ่งแล้วลดมา ตอนนี้เป็นนิ้วสองหุน 1.25 นิ้ว ที่ออกไปตอนนี้ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งเวลาสองแผ่น มันสิทำงานอยู่จักโวลต์จักวัตต์ ถ้ากรณีจะใช้สูบแค่สองแผ่นก็คือสิมีเบรกเกอร์อยู่หม่องนี้ เอาเบรกเกอร์ตัวนี้ลง ก็สิเหลือเฉพาะแผงที่ 1 กับแผงที่ 2 ตัดแผงที่ 3 กับแผงที่ 4 ออก เดี๋ยวไปเบิ่งว่าปั๊มมันทำงานเหลืออยู่จักวัตต์ พอเหลือสองแผง ตอนนี้ทำงานอยู่ 590 วัตต์ เกือบเต็ม 600 วัตต์ 69 โวลต์ รอบเหลืออยู่ 3,300 รอบ 8.3 แอมป์ ตอนนี้เหลือ 500 กว่าวัตต์ 70 โวลต์ ตัวนี้ก็คือเป็นสูบแบบหกแผง เอ้ย สูบแบบใช้แค่สองแผง